ในคลิปนี้เนี่ยผมผมจะมาแกล้งแฟนด้วยการแปลงร่างเป็นมินเนี่ยนนะครับ โดยผมจะใส่ร้ายว่าหวานขโมยกล้วยของผม แล้วผมจะตามฆ่าหวานเพื่อทวงกล้วยคืน จะเป็นยังไงกดไลค์แล้วไปดูกันเลย ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮู
ยาฮ
ก็คือวันนี้นะคะทุกูคนเห็นไหมทำไมพื้นหลังเราเป็นสีเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนนี่มันโลกสีเทานี่นะ
เฮ้ยทุกคนทำไมพื้นหลังเราเป็นสีนี้นี่ทุกคนดูนะ
โอ้ยเหมือนโลกแมงมุมเลยทุกคนดูสิ
อันนี้เป็นสีขาวใช่ไหมสีหิมะนะทุกคน
มันมีเอ่อใยแมงมุมด้วยนะครับ
อันนี้เป็นพื้นหญ้าทุกคน
ตอนนี้พี่ก็เป็นมินเนี่ยนนะทุกคน แล้วพี่อยู่บนต้นไม้นะทุกคนนะ
ทำไมเป็นสีเทา เฮ้ยนี่หญ้าก็ยังเป็นสีเทาทุกคนยกเว้นไอ้พวกแบบอ่าที่เราสามารถแบบเก็บเป็นอาหารได้นะ
นี่ เราเริ่มของกันดีกว่านะ ก็แผนการวันนี้นะครับ
คือแบบมันเป็นไบโอมใหม่อะที่เป็นแบบใน mod อะไรสักอย่างเลยทุกคนที่หวานเคยทำคลิปไปนะหวานก็
พี่จะแกล้งโยนเขาเรียกว่าโยนกล้วยให้หวานนะครับแล้วก็ทำเป็นว่าหวานขโมยกล้วยนะ แล้วพี่ก็จะแกล้งพี่หวานนะครับผมนะ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็วันนี้นะคะเรามาเอาชีวิตรอดใน mod ของอ่าพวกการ์ตูนเช่นเคยนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนของเรื่องอะไรนั่นเองนะคะทุกคนเราต้องมาสุ่มกันเอาเองนะเหมือนเดิมเนี่ยทุกคนสุ่มเหมือนเดิมแหละ
การ์ตูนการ์ตูน อืม คำถามในวันนี้นะครับผมนะก็คือทุกคนเคยดูการ์ตูนเรื่อง
ก็นั่นแหละทุกคนเรามาเริ่มกันดีกว่า หวานไม่อยากตัดไม้สร้างบ้านน่ะ
มินเนี่ยนไหมครับทุกคนนะอย่าลืมมาตอบคำถามกันด้วยนะครับผมนะ ถามแต่ต้นคลิปเลยดีกว่า
หรือว่าเราจะออกตามหาตัวการ์ตูนตัวนั้นดีเออว่ะ
นะ จึ๊บ
เออว่ะคือแบบปกติมันจะชอบมาหาเราใช่ไหมครั้งนี้ก็ออกตามหามันไปเลยสิ
โอ้โอ้ตามหาตัวการ์ตูนนะครับ
จะไปยากอะไรล่ะแต่ว่าเราต้องเตรียมเสบียงก่อนนะทุกคนเพราะว่า
อ๋อเจสเบียงเจสเบียง
หวานไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะออกมากว่าเราจะเจอมันอะนะเราก็ต้องหาเสบียงก่อน
คือเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะ คือผมอยากรู้ว่าแบบมันมี skill ยังไงอะ
นี่นี่ โอเคเรามีเอ่อถั่วมีกระเทียมมีต้นหอมมี
มันตดได้ปะ ไอตัวเนี้ย เอาขี้ไปแล้วกันปูด
เอ่อมะเขือเทศ
ปูด
แล้วก็
ปูบ
เห็ด
ขี้นั่นเอง
อีอะไรเนี่ย
ขี้
อะไรเนี่ยทุกคนทำไมมันเด้งเข้าตัวหวานน่ะ
แล้วก็มีขี้ยิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ขี้ยิ้ม
นั่นมันอึไม่ใช่เลยไง
อันนี้สามารถกินได้นะทุกคนไอขี้ยิ้มเนี่ย
แล้วเอ้า เฮ้ยมีอึหน้ายิ้มด้วยทุกคนมันมาจากไหนอะแล้วอึจริงๆแล้วมันเหมือนอีโมจิเลยอะมาได้จังใด
<laughs>
มาได้ไงเรากินได้ไหม
เออกำลังงงกำลังงง
กินอึ กินไม่ได้กินไม่ได้ไม่ได้
เออ อ๋อจะกินอือ
เรา อย่าไปสนกับมันเลยดีกว่า
หยีคนมันจะกินอือสกปรกจังเลย
นั่นแหละทุกคน อย่าไปสนกับมันเลยดีกว่านะเอ่อ
นะครับ
ทุกคนคิดว่าจะเป็นตัวการ์ตูนอะไรอะที่เรากำลังจะออกตามหาเนี่ย
เฮ้ย ตัวอะไรเออติ๊กตอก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 มินเนี่ยนยังไงล่ะเดี๋ยวเรา
เป็นการ์ตูนหรือว่าจะเป็นอะไรวะหรือว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่านายคือเจอรี่ใช่ไหม
หาวิธีแกล้งสิเอาตัวอะไรดีอะ เฮ้ยเราทำเสียงแปลกๆดีกว่า
นายเป็นเจออ้า
เอ้ยเอ้ยหนูกัดมันเจอรี่เอ้ยไม่ใช่เจอรี่อย่ากัดมัน
เฮ้ยมันกัดเรา เฮ้ยหนูกัดเราด้วยเหรอไม่เชื่อว่ะขออีกที
เฮ้ย หนูกัดเหรอ นั่นก็เสกหนูเยอะๆเลยดีกว่าทุกคน
แบบ ขอเน้นๆได้ไหม
จึ๊บ
อีกทีอ่ะ
เสกยังไงอุ้ย
เอ้ยทำไมไม่ได้นี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเยอะจังอ่ะ
นี่กองทัพเจอรี่ยังไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันตีทีเดียวฉันตีสองทีเรียกพวกมาเลยเหรอเกินไปเกินไปหนูเกินไปนี่แน่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยหรือว่ามันเอ้ย
จุ๊บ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 
เฮ้ยมันมันกัดเราจริงๆด้วยทุกคนมันนึกว่ามัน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 อะไรซะอีก
นี่เจลลี่เจลลี่เจลลี่ อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะคือหวันตีมันสองทีมันเรียกครอบครัวมันเลยเหรอเกินไปอันนี้เกินไปหรือว่าจะเป็นตัวนั้นอะไรอ่ะ
ตัวนั้นอะไรนั่นมัน
ควายเหรอ
นั่นมันควาย
กระทิง
เจลลี่เจลลี่
ควายมั้งควายป่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ
เจลลี่เจลลี่ เจเจลลี่บุกโลกทุกคนเจลลี่บุกโลก
ฉันฉันขอโทษนะฉันฉันให้ผัก
นี่คืออะไรอ่ะ Block Bomb Launcher
สลัดนายไปอันนึงแล้วกันผักอะไรไม่รู้ทุกคนโยนไปก่อนหวังว่านายจะไม่ตามมาแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> ขอโทษแล้วกันนะเฮ้ยอะไรเนี่ยหรือว่าจะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นเจอรี่จริงๆทุกคนไม่น่าใช่เพราะว่าเจอรี่ไม่น่าเป็นอย่างนั้นอันนั้นก็แค่หนูปกตินะ
Block Bomb Launcher โอ้ผมจะเล่นไวโอลินให้หวานฟังหน่อยทุกคนไวโอลิน
แล้วก็เจอรี่ไม่น่าจะมีเยอะขนาดนั้นด้วย
อืม
แล้วมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ได้ยินเปล่าวะ
นี่มันก็เท่ากับว่าเรามาเอาชีวิตรอดในบยบยบยคืออะไรวะนี่คือเท่ากับเราแบบว่ามาเอาชีวิตรอดในไบโอมโลกเทาใช่ไหมแบบโลกสีเทาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหรือว่าหวานไม่ได้ยิน เฮ้ยไม่ได้ยินเหรอ
อุ้ยเสียงอะไร
<laughs>
เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้เสียงปิ๊บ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 อะไรไม่รู้โคตรน่ากลัวเลยไม่ใช่น่ากลัวตกใจมากเลยอะอะไรอะเหมือนรองเท้าเด็กที่ทุกคนแบบ
ผมว่ามินเนี่ยนมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนนะทุกคนกินเกรียนอะ
เคยได้ยินปะที่รองเท้าเด็กมันเดินแล้วมันจะแบบเสียงปี๊บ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 อะไรนั่นๆอีกแล้ว นี่นี่นี่อะไรอีกแล้วทุกคนได้ยินแบบข้างหูซ้ายขวาเลยอะอันนี้น่ากลัวไปเปล่าเฮ้ยอีกแล้ว หรือว่าเสียงหนูตัวนี้วะนายใช่ไหม นายใช่ไหม
หนูกัดหนูกัด
อะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเจนี่เจนี่เจนี่อุ้ยทุกคนดูดิหนูมันกัดทุกคนอุ้ย
เอ้ ยทุกคนหนูกัด หนูกัดแล้วกัดแรงด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูหนูไล่หนูไล่หนูไล่ครับตอนนี้หนูไล่
อ้าทุกคนทำไมมันกัดทำไมมันไล่กัดเราอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้มันไล่กัดเหรอหวานไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยแล้วกัดแรงด้วย
เดี๋ยวเราให้อาหารเธอแล้วกัน
ปกติมันกัดแค่ทีเดียวแล้วมันก็หนีไม่ใช่เหรออันนี้ทำไมมันจะเอาจนเราตายเลยหรือไงอ่ะ
ให้อาหารหวานดีกว่านะทุกคนผมสงสารหวาน อืม
โอ้ทุกคนเราอย่าไปยุ่งกับหนูเลยดีกว่าเราอย่าไปแบบว่าไปไปตีไปแตะต้องเอ้ย
เราให้ เราให้กล้วย นี่ให้กล้วยให้กล้วย
อะไรอ่ะกล้วยกล้วยมาจากฟ้าเหรอกล้วยมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
หรือว่า มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมี banana milkshake ด้วยครับเป็นมิลมิลเชคกล้วยนะอ่ะ
มันมีอยู่สี่อันด้วย อืม
เราให้
กล้วยเหรออันนี้ banana milkshake แล้วมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
คือรู้สึกว่ามันจะพูดไม่เป็นภาษานะครับไอ้มินเนี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราไปล่ามินเนี่ยนดีกว่านะครับทุกคน
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่หิวอ่ะแล้วถ้า อะไรวะงง
นี่มินเนี่ยน
หรือว่าหรือว่ามันจะเป็นคำใบ้วะทุกคนคำใบ้ที่แบบว่าตัวการ์ตูนที่เราจะเจอตรงนี้เออว่ะมันมีตัวอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับกล้วยบ้างอะ
มันต้องพูดยังไงอ่ะ เอาไปเอาไปวีวีวีเอาไปวีวีมันร้องไงทุกคนก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันพูดยังไงนะครับ
การ์ตูนอะไรเกี่ยวกับกล้วยบ้าง เอ อ
เอาไปกับบ้าเอาไปกับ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 บูบูบู
การ์ตูนอะไรวะเกี่ยวกับกล้วย กล้วยเหรอ banana บานา
เอาไปกับกับวีวีวีเอาไปกับกับกับบู
เฮ้ย
บุกบีบีบุก
เฮ้ยกำลังจะพูดเลยทุกคนนี่ไงกล้วยกล้วยกับนมกล้วยแล้วก็เฮ้ย
ตุย
นี่ไง นี่ไงที่มาของเสียงโอ้โหนายนี่เองนายคือมินเนี่ยนใช่ไหมฉันกำลังจะพูดเลยว่าแบบไอ้ banana banana อะไรสักอย่าง
เราต้องพิมพ์เราต้องพูดไม่เป็นภาษา
สวัสดีมินเนี่ยนทำไมตัวนายใหญ่จังปกติในตัวเล็กไม่ใช่หรอ
ต้องพิมพ์ไม่เป็นภาษาทุกคน
เฮ้ยภาษาต่างดาวทุกคนภาษาต่างดาว
ก็วิ่งไปด้วยเอ้ยไปด้วยด้วยด้วย
ภาษาต่างดาวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นภาษานายพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรของนายแป๊บนึงฉันขอคุยกับนายเออสบาลังเก้อะ
วุ้นแปลภาษา
มาเขาจะสวัสดีนะ
กดหนึ่ง
<chuckles> ดูซิมันจะเข้าใจเราหรือเปล่าอ้าววุ้นแปลภาษากดหนึ่งอ่ะกดหนึ่งอะไรเนี่ยอ้าวแต่มันก็พิมพ์ภาษาไทยได้นี่หว่าแล้วมันจะแบบวุ้นแปลภาษาภาษาทำไมน่ะ
ว่า ว่าไง ฉัน
ว่าไงอ๋อนี่คือมันทักทายเราใช่ไหมว่าไงโยว่าไงฉันมาตามหาเพื่อนอ๋อมันมีตัวหนึ่งไอ้ตัวยาวๆใช่ไหมที่ที่มันใส่แว่นตาสองอันใช่ไหมเออ
<laughs> ฉันมาตามหา เพื่อน ไม่ใช่
สวัสดี
นั่นใคร
ไม่ใช่นั่นใครไหนอะอะไรนั่นใคร
ที่เธอพูด
ถ้าไม่เอ้าถ้าไม่ใช่คนใส่แว่นสองอันแล้วต้องเป็นใครอะเอาไอ้ตัวเหลืองๆที่แบบ
เพื่อนเรา
เป็นกล้วยเหมือนเธอไงแต่ว่ามันใส่แว่นตาสองอันน่ะ
ตัวสีเหลือง <laughs> เพื่อนเพื่อนผมคือกล้วยนะครับผมนะ
เพื่อนเราตัวสีก็ตัวสีเหลืองไงเออหรือว่าอันนี้หรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมโอ้ใช่แน่ๆเลยอ่ะฉันฉันเอาให้อีกอันหนึ่งกัน
ใช่ใช่ เธอขโมยเหรอ
อ่ะ อ๋อใช่ได้ไงวะโคตรงงเอ้า
เธอขโมยมาเหรอ
เอ้าเพื่อนนายไม่ได้ใส่แว่นเหรอเธอขโมยมาไม่ไม่ไม่ใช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 ่เอ่อฉัน
แก ขโมยทำไม
จะว่าไงเดียฉันเก็บได้ขโมยทำไม่ได้ขโมยอ่ะฉันเอาให้หมดเลยอะฉัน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 เอาให้หมดเลยแล้วกันอ่ะเอาไป อย่าโมโหเลยนะอย่าโมโหอย่าโกรธอีย่าเคืองฉันเลยนะฉันเอามาคืนแล้วถือว่าเราหายกันนะเราเป็นเพื่อนกันนะ
เฮ้ย เป็นคนด
อันนี้อันนี้คือการตอบรับใช่ไหมทุกคนเหมือนเอ้ยอะไรเราเราต้องเป็นเพื่อนกันสิเพราะว่าฉันเอามาคืนแล้วอะ
ฉันจะฆ่า
ฉันจะฆ่าเธอฆ่าเลยเหรอเฮ้ยฆ่าเลยเหรอฆ่าเลยเหรอเฮ้ยเอามาคืนแล้วนะเราไม่ได้ขโมยซะหน่อยทุกคน
<laughs> เราเราเอาอะไรดีอ่ะ
ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเราไม่ได้ขโมยเราแค่เก็บได้เออไม่ใช่ไม่ใช่เก็บได้มันเข้ามาตัวเราเองอะอุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยลาวา ลาวาเฮ้ยลาวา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 
<laughs> เออ
อุ้ยทุกคนละอุ้ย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 โดนได้ไงอะ
โอ้ยเป็นไงเป็นไงหวานโดนไปดิ
โดนได้ไง
บอนาน่า
อุ้ยลาวาด้วยอุ้ยอุ้ย
ไปหาต้นกล้วยมา
อุ้ยอุ้ย อะไรอะทำไมต้องโกรธต้องเคืองต้องแค้นกันด้วย
ไม่งั้นฉันจะ
ไปหาต้นกล้วยโอ้โหฉันคงรู้มั้งว่าต้นกล้วยอยู่ไหนมั่งไม่งั้นฉันจะฆ่าแกโอ้โห
ฆ่าแก อยู่ไหนเอ่ยโอ้เห็นป่ะมาแล้วอยู่หน้าเรานั่นเองครับทุกคน
เอิ่มต้นกล้วยในโลกสีเทาใช่ไหมงั้นเราต้องข้ามไปโลกที่มีสีแล้วล่ะทุกคนเพื่อตามหาต้นกล้วยนี่คือภารกิจของเราภารกิจออกตามหาต้น ภารกิจออกตามภารกิจออกตามหาต้นกล้วยต้นกล้วย
จะหนีไปไหนจ้า มันมีอะไรอีกไหมอ่ะมันมีเอ่ออะไรที่สามารถจัดการมันได้บ้าง
โอ้โหอ้า เก็บเลยอ่ะข้างล่างไม่มีต้นกล้วย
อ๋อนี่ไง
อุ้ยกระตุกมากเลยทุกคนเฮ้ย
เราจะทำเป็นยกโทษให้เขาดีกว่านะครับทุกคน
ภารกิจออกตามต้นต้นต้น กล้วยมันมีด้วยต้นกล้วยอ่ะมันเป็นยังไงต้นกล้วยเนี่ย
นี่ ฉันยกโทษให้แล้ว
นี่นี่ไหนล่ะฉันยกโทษให้อ้าวอ้าวแล้วพอจะยกโทษทำไมยกโทษง่ายจังเมื่อกี้ยังโกรธยังเคืองกันอยู่เลยอะไรอ่ะเมื่อกี้ยังจะฆ่ากันอยู่เลยทำไมยกโทษง่ายจังอะไรเออแต่แต่มันก็ดีอะที่ยกโทษให้ง่ายแต่ก็แต่ก็งงอ่ะแต่ก็งงไงอะไรทำไมนายจะไม่ใช่ว่านายจะมาตีสนิทแล้วก็ฆ่าฉันทีหลังนะ
เรามีของวิเศษมาให้
ไม่เอานะ เรามีของวิเศษมาให้อะไรอ่ะกล้วยวิเศษหรือเปล่ากินแล้วสามารถบินได้อะไรเงี้ย
นี่คืนนี้ครับมันทำให้แบบหวานกลับหัวนะเวลาใส่แล้วหน้าตามจะกลับหัวนะ
อะไรเนี่ย ดูทุกคนโคตรน่ากลัวเลยหูฟังเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทดสอบดูนะเนี่ยเวลาใส่แล้วมันก็จะกลับหัวนะครับ
อะไรเนี่ย โอ้ทุกคนใครจะไปใช้ชีวิตอย่างนี้ได้วะ โอ้โหนี่คือใช้ชีวิตในโลกกลับหัวหนึ่งวันใช่ไหมโอ้ทุกคนเวียนหัว
นี่ครับทุกคน นี่
อุ้ยเวียนหัวมากเลยอะ
เราปรับเป็นตอนเช้าก่อนดีกว่าทุกคนเพื่อความปลอดภัยของ
อุ้ยเวียนหัวมากเลยอะ เป็นไงนะเราต้องหาต้นไม้
เหยื่อของเรา
เราต้องหาต้นไม้เนี่ยต้นไม้โอ้โหทุกคนยาก
เวียนหัวไหม
โอ้โหยากจริงเวียนหัวไหมเวียนหัวมากๆเลยอะโอ้โหนี่คือการเอาชีวิตรอดในโลกกลับหัวหนึ่งวันทุกคน
ถ้างั้น ฉันช่วย
โอ้โห อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ย
เธอได้นะ
ถ้างั้นฉันช่วยโอเคโอเค
ช่วยให้ไปสบาย
โอ้โหยากมากเลยมินเนี่ยน เธอได้นะช่วยให้ไปสะฮะอะไรนะช่วยไปสบายคืออะไรอะ เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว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  เฮ้ย อะไรอะไม่เอาถอดดีกว่าทุกคนอะไรเนี่ย โอ้ยงงไปหมดเลยอะ อะไรเนี่ยแว่นตาอะไรเนี่ยไม่เอาทิ้งไปดีกว่าโอ้โหมันไม่น่าใส่เลยทุกคนเมื่อกี้ยังงงอยู่เลยว่ามินเนี่ยนมันถืออะไรวะงงๆทำไมมือเป็นอย่างงี้อ้าวปืนนี่หว่าจบเลย
เออ หวานงงคือหวานงง ไปหากล้วยมาไม่งั้นตาย
โอ้ยไปหากล้วยมาโอ้โหไม่งั้นตายอะไรเมื่อกี้ยังบอกยกถ้วยอยู่เลยโอ้
เราจะเอาอาวุธอะไรในการจัดการหวานนี้ทุกคน
แล้วแบบจะหากล้วยได้ไงเบ๋ อถามก่อน
ดาบ lightsaber ไหมทุกคน
อยู่ไหนอะกล้วยอะกล้วยอะกล้วยอยู่ไหนอะ
ดาบ lightsaber ชิงดาบ
มันมีแต่ผักเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเก็บผักผลไม้พวกนี้ไปนะทุกคนดูซิว่ามันจะเอาหรือเปล่า
lightsaber แล้วก็มันจะมีเอ่อ
คือมันก็มีแค่นี้อะทุกคนกล้วยมันจะหามาจากไหนต้นกล้วยไม่มี
งั้น
หรือว่ามีวะขอหาก่อนอ้าว
ต้องกินหนูโชว์
ไม่ ต้องกินหนูโชว์โอ้กินหนูเลยเหรอหนูมันกินไม่ได้หนูมันกินไม่ได้อันนี้อันนี้ไม่ใช่กล้วยวะ
หนูมันกินได้เนี่ยหนู
อันนี้คืออะไรเนี่ยกินหนูโชว์หนูมันกินไม่ได้ไอ้หนุ่มอะไร
นี่ไงหนู
อะไรไหนอะไรเนี่ยอีอะไรเนี่ยหนูจริงๆด้วยทุกคน อีน่าเกลียดจริงๆเลยอะ
กิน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 
ไม่อยากกินเลยอะ
ฉันอยากเห็น
โอ้โหคือแบบเรากล้วยเราก็คืนไปให้แล้วอะฉันอยากเห็นเอา เอ้ยทุกคนไม่อยากกินเลยอะแต่ถ้าไม่กินเราก็ต้องตายแต่ว่ากล้วยเราก็ส่งไปแล้วทำไมถึงโกรธขนาดนี้ด้วยอะฉันต้องกินจริงๆหรอ
ใช่แล้วต้องกิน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 
โอ้ทุกคนนี่เราต้องมากินหนูแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โหพยักหน้าด้วยเอาวะทุกคนเพื่อชีวิตของเราเพื่อให้เรารอดมาเนี่ยกินกินกินแล้วนะ
อ่ากินเลยกินเลย
หนึ่ง สองสามเอ้ยทุกคนไม่กล้ากินอ่ะมันมันแหยงอ่ะ เฮ้ยเอาวะหนึ่งสองสาม
<laughs>
กินแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมไม่อร่อยนะสิเอาอะไรมาอร่อยเอ้าโคตรโคตรแหยงเลยอ่ะกินเนี่ยพวกมะเขือเทศดีกว่า
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป กิน
เนี่ยอันนี้กินนี่ดีกว่าเยอะเนี่ยกินกินอะไรอีกอู้มันกินไม่ได้กินได้ที่ไหนอ่ะเออทุกคนขวัญรู้แล้ว
นี่ด้วย กิน
เราเหลี่ยมมันดีไหมเพราะแบบอันนี้มันก็อันนี้อ่ะสีมันก็ดำแบบดำเหมือนกันเอ้ยไม่อันนี้ดีกว่า
โอ้คือจะเหลี่ยม
เนี่ยทุกคนเราจะเหลี่ยมเราจะเหลี่ยมแบบว่าเราจะทำเหมือนกินอะไรใช่ไหมแต่ความจริงกินอันนี้มันไม่รู้หรอกมันโง่
อย่าเหลี่ยมนะ
โอเคโอเคฉันกินก็ได้
เหลี่ยม
อืมอย่าเหลี่ยมนะโอ้โหไม่เหลี่ยมหรอกเลืโอ้โหมันบอกเหลี่ยมเท่ากับตายไม่เป็นไรทุกคนเรารีบกินแล้วก็รีบวิ่งหนี
นี่
เรื่องแค่นี้เองโคตร easy
ถ้าเหลี่ยมนะครับ
ได้มาจะโอ้โห
น่ะเธอก็จะวิ่งหนีไม่ได้นะครับ
โอ้ โห เออ เออของเนี่ยโอ้โหยโอ้โหของในมือนายดูเอิมเอาไปไหนแล้วอะมันหายไปแล้วกินกินอ้าวโอ้ยกินเลยเหรอมันกินไม่ได้นะสิเออกินกินก็ได้นายนายดูนะ <laughs> ฉันจะจะกินให้ดูนะนายดูนะนายดูนะเอ่อหนึ่งอุ้ยแต่ฉันฉันยังไม่หิวนะสิฉันจะทำยังไงดีนะเออเอิมยังไม่หิวเลยอ่ะเออเออ
ยังไม่หิวเหรอ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะเอ่อ
เออ
มีเอฟเฟกต์ hunger เหรอวะ
โอ้ยไม่หิวเลยอ่ะดูท่าจะไม่ได้กินแล้วมั้ง
hunger โอ้ไม่มีอ่ะ
เออแบบว่ามันไม่หิวหลอดอาหารก็ไม่ลดมัน
อ๋อเราถามไม่รถ
น่าจะไม่ได้กินแล้วแหละเออ
Minecraft Hunger
<laughs> ไม่ได้กินแล้วแหละเพราะอ้าว <chuckles> แต่มันก็ยังไม่ลงอยู่ดีนะนะเพราะงั้นก็ไม่ได้กินที่ <chuckles> ทุกคนถ้ามันลงทำไงดีชิบหายเลยนะเนี่ย
ผมว่าหวานน่าจะโกหกผมแน่ๆเลยทุกคน
มันยังไม่ลงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองห้าห้าสองห้านี่
เอ่อทำไงดีอ่ะมันไม่ลงเลยโอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปเกิเอ้ยจะโอ๊ยจะตายเฮ้ยเออเออจะจะจะกินแล้วดูนะดูนะดูนะหนึ่งสองสามนี่ ฮ่าเป็นไงฉันกินฉันเพิ่งกินอึเข้าไปตะกี้ฮะเป็นไงเป็นไง <chuckles> อิ่มมากเลยอิ่มมากเลยนี่นี่เอาฉันขอกินผลไม้ล้างปากหน่อยนะ
นั่นมันมัน ฝรั่ง
<chuckles> แต่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่มันฝรั่งเนี่ยฉันกินไปจริงๆเนี่ยเนี่ยฉันกินสิฉันกินไปกินไปจริงกินไปจริงกินไปจริงๆกินไปจริงๆทุกคน
แกกล้าโกหกฉันอย่างนั้นเหรอ
หนีสิครับรออะไรเรา
ฮะ
ดูดิตายแน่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 
โกหกเหรอโกหกเหรอ
ทุกคนบรรลุแล้ววิธีหาทางรอดเราจะได้ไม่ต้องค่ะ
โกหกเหรอโกหกเหรอ
และสำหรับคลิปนี้นะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะแล้วก็เจ้ามินเนี่ยนนั้นด้วยอือโคตรโหดเลยทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเย้หนีก่อนแล้วค่ะ
โกหกทำไมเอ่ยอย่าไปกิน บีแล้วก็ก็บีบี ตายตาย